ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้
ทำไม
เราก็ต้องตามกระแสเขานิดนึงอะเนาะสังเกตไปเขาเนี่ยพอเราก้าวออกจากบ้านปุ๊บซ้ายขวานี่จะต้องเจอเลยอะ
เจออะไร
เดินไปสักสี่ซ้ายเขาเจอเยอะสี่ซ้ายเขาเจอเยอะ
อะไรสุนัขจรจัดสุนัขจรจัด
ไม่ใช่สิของกินสิ
ของกินนะของกิน
มาเดี๋ยวนี้กินหมาแล้วไงเราอะ โอ้ ที่เราเป็นกระแสตอนนี้ไงทั่วบ้านทั่วเมืองชานมไข่มุกไง
งั้นดีเลยเดี๋ยวอัดรายการเสร็จกำลังอยากกินของหวานๆเดี๋ยวจะขอออกไปซื้อหน่อยนะคะ
ทำไมต้องมาขอตอนนี้
ถ้าออกไปไม่ได้กลับมาแล้วนะ
มันทำไมจะได้ไม่ได้กลับมายังแข็งแรงอยู่ มาได้จะตั้งถูก
มันธรรมดาไปเปล่าตั๊ก
ทำไมอะ
ชานมมันมีเยอะแยะมากมายมันไม่เห็นจะพิเศษอะไรตรงไหนเลย
นี่ทั้งง่วงก็นอนไป
มองหัวจรดเท้าเลยจริงๆเลย
ทำไมมันเหมือนชุดนอนเหรอพี่สุใส่เสื้อผ้าสวยไหมคุณผู้ชมค่ะตามเพจ Facebook ผู้หญิงทำมาหากินได้หรือเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคุณผู้ชมดูเสร็จอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะชุดสวยทุกชุด
จู่ๆมาชวนเราถ่ายชุดว่ายน้ำกันเสีย
อยากเหรอ เดี๋ยวคุณแม่คะแล้วชานมไข่มุกไม่ได้
ยังไง
ชานมไข่มุกมันต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าชานมไข่มุกภูเขาไฟ
โอ้ ชานี่ปลูกบนภูเขาไฟว่างั้น
ไม่ใช่ คือมันพ่นไฟอะเจ๊พ่นไฟอะ
โอ้
ไอชาที่เรากินทุกอันเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาเนาะแต่เนี่ยมันเป็นชาแบบชานมไข่มุกพ่นไฟ
พ่นไฟอ๋อแสดงว่าชานี่มังกรกินเข้าไปแล้วพ่นไฟ
พ่นออกมาคุณผู้ชมไม่เข้าใจกันเลยนี่เอามาอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้วไม่เข้าใจกันตั้งโต๊ะเลยเด็กๆมันพ่นไฟยังไง
มา
ตังชามาเลยค่ะ
เย้
และขอต้อนรับน้องเต้ยนะคะจากร้านชานมไข่มุกภูเขาไฟตังชา
น้องเต้ยทำไมไอ้ชานมไข่มุกของหนูมันต้องเผาไฟก่อนเหรอลูก
อ๋อที่มาของเผาไฟคือเหมือนผมไปเที่ยวไต้หวันมาครับมันเราก็เหมือนไปเรียนไปซื้อชานมของเขามาแล้วเราก็เห็นเขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยนำเข้ามาแต่ว่าน้ำตาลที่เราใช้ของเขามันแตกต่างกันจริงๆการให้ภูเขาไฟเนี่ยเพราะว่าให้มันได้ความหอมของน้ำตาลเพิ่มขึ้น
โอ้กลิ่นมาก
มันดูน่ากินนะครับ
อ๋อน้ำตาลเนี่ยเวลามันเผาอะคุณแม่มันจะหอม
นี่ไงได้กลิ่นเลยได้กลิ่นเลย
ได้กลิ่นไหมงั้นชิมไหม
ชิมได้เลยไหมเดี๋ยวพี่ใจจะขาด
เสร็จไปหนึ่ง
ใจจะขาดแล้วแหม
ใจจะขาด
นี่หนูเปิดมานานแล้วหรือยังเต้ย
ผมเพิ่งเปิดตัวได้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ปีนี้ครับ
ไม่กี่เดือนเองเหรอลูกเหรอแต่ว่าชานมไข่มุกก็มีเยอะมากเลยคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะไปตรงไหนเยอะไปหมดเลยอะแล้วของเราอะ
ครับ
มันแตกต่างจากคนอื่นยังไง
ของผมเป็นชานมไข่มุกเทรนใหม่อะครับก็คือหนึ่งของผมจะมี signature คือเป็นตัวไข่มุกลาวาก็คือจะสังเกตว่ารอบๆแก้วนะครับก็จะเป็นไข่มุกลาวา
พี่อยากจะลองชิมก่อนได้ไหมก่อน
ได้ครับ
ให้น้องเขายกใช้ก่อนได้ไหมอะให้น้องเขาใช้ก่อนนิดนึงอย่าเพิ่ง
ได้ครับ
มันยังไงคะ
เต้ยก็พูดไปเดี๋ยวพี่ก็ชิมที่มือ
ไม่ใช่เขาจะนี่ก่อนอย่าเพิ่งดูเขาจะนี่ก่อน
คอหอย
ก็ตัวไข่มุกอะครับเป็นสูตรพิเศษที่ทางเราเองอะครับคิดค้นเข้ามาก็คือปกตินะครับถ้าทั่วไปนะครับไข่มุกเขาก็จะต้มด้วยน้ำร้อนแล้วก็เอามาใส่
เดี๋ยวให้พวกนี้แม่ง ไม่ทันมันเว้ย
อ๋อพี่หนุ่มแหม่มนี่ไงคำว่าลาวาจะเป็นเนี่ยเป็นหนึบๆแบบนี้เนี่ยใช่ไหมลูก
ครับแต่ของผมก็คือไข่มุกของผมเนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษที่ทำร่วมมาดีกับจากโรงงานโดยเฉพาะจะไม่ได้มีขายทั่วไปแล้วก็คุณสมบัติก็คือจะ เวลาต้มอะครับมันจะต้องต้มนึ่งแล้วเคี่ยว ใช่
คุณผู้ชมค่ะ บางคนมันทนไม่ได้จริงๆนะ
ต้อยมันก็น่าเกลียดมากนะแล้วมันก็ดึงไปนู่น
เป็นไง
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
ไข่มุกเขารสมากเลย
ถ้ามันยังดูดอีกลูกถือใหม่ลูกถือต่ำๆอย่างนี้มันไม่กล้า
อย่านึกนะว่ารุ่นนี้ไม่กล้าอย่านึกนะอย่านึก
นั่นแหละสิ่งที่กูต้องการ
วัตถุดิบเราเอามาจากไหนครับ
วัตถุดิบของผมเนี่ยครับหลักๆเลยตัวที่ขายดีที่สุดคือตัวชานมไต้หวันนะครับก็คือเป็นใบชาสดที่นำเข้ามาจากไต้หวันแท้ 100% นะครับแล้วก็ตัวชาเขียวก็เป็นผงมัทฉะนำมาจากญี่ปุ่นนะครับโกโก้ก็คือซื้อจากโรงงานที่นำเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าผมมาลองทำตัวเองอะจบ food science ด้วยครับ ใช่ครับจบ food science ด้วยเราก็เลยรู้จักกับโรงงานหลายๆโรงงานอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะเป็นคนค่อนข้างคัดสรรคุณภาพอะไรเงี้ยครับว่าเราต้องใช้แบบที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
แล้วมีรสอะไรบ้างมีกลิ่นอะไรบ้าง
ใช่หนูพูดขนาดนี้จัดมาทุกเมนูเลยได้ไหมลูก
ได้ครับตัวที่ขายดีที่สุดคือตัวชานมไต้หวันนะครับ
signature เลย
คืออันนี้ใช่ไหมลูกคืออันนี้
ใช่ก็จะมีระดับความหวานตั้งแต่25 50 75 100
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้คือ standard 100 ครับ
ก็หวาน
100 แต่ว่าผมมาเอาชานมไข่มุกตัวนี้ไปส่งกับห้องปฏิบัติการกลางเช็คปริมาณแคลอรี่ของผมเนี่ย max สุดอยู่ที่ 350 แคลอรี่ก็คือสามารถเลือกชิมได้เลยว่าจะเอาระดับไหนมีผลวิเคราะห์จากห้องแลบปฏิบัติการกลางเนื่องจากเทรนคนติดชานมไข่มุกเยอะก็จะมีข่าวออกมาว่าประมาณว่าเฮ้ยกินแล้วอ้วนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราเองด้วยความเราจบ food ด้วยอันนั้นเราก็เช็คให้เลยเพราะฉะนั้นแก้วนี้ของผมรวมไข่มุกทั้งหมดก็350 แคล
ว้าว
ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีเต้ยมาถูกทางมากแล้วควรทำอย่างยิ่งทุกร้านควรทำอย่างยิ่งที่ออสเตรเลียมีกฎหมายนะคะกฎหมายของเขาคือทุกร้านอาหารต้องเขียนในจานว่าอันนั้นกี่แคลส่วนคนกินจะเป็นคนตัดสินใจและเลือกเองไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะว่าคุณเขียนแคลเยอะไม่งั้นอ่ะพวกแฮมเบอร์เกอร์เขาต้องใส่แคลนะแล้วทำไมเขาขายได้เพราะว่าคนกินอ่ะเขาจะเป็นคนเลือกเองเต้ยทำมาถูกทางมากอันนี้ชื่นชมคุณผู้ชมจะมั่นใจเลยว่าวันนี้ฉันกินแค่ 25% ก็พอนึกออกไหม งั้นเราคุยไปด้วยทำไปด้วยทุกคนอยากกินอะไร
อันนั้นหนึ่งแล้วแล้วมีอะไรอีกลูกอันที่คนสั่งเยอะ
นำเหนอมาลูก
เชิญ
ชื่อว่าอะไรลูก
อยากลองอย่างอื่นด้วย
ก็จะเป็นในตัวของตัวโกโก้นะครับแล้วก็เป็นชาเขียวแล้วก็เป็นนมสดไต้หวันครับสี่ตัวนี้ที่ขายดีที่สุด
ชอบอะไร
พี่เอาโกโก้นะ
หวานเท่าไหร่
เอาอายุตัวเองนะกัน50 50
คุณผู้ชมค่ะทำงานกับคนวัยนี้ ทุกอย่างต้องตามเลขอายุ
หนูทำแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอเผาเนาะขอ burn ได้ไหม
ได้ครับ
ขอ burn เต้ย
ต้อง burn
เต้ยทำอะไรพี่กินดี พี่ตั๊กอะพี่ตั๊กอะ
ผมอยากให้กิน4ตัวเลยครับเพราะว่ามันอยากให้ดู
พอดีเลย4คน แล้วถ้าพี่อันนี้ไม่นับได้ไหมของพี่วันนี้ไม่
มีไม่นับด้วยจ้ามีไม่นับด้วยจ้ากินเข้าไปแล้วด้วยมีไม่นับแยกไว้แยกไว้
ถือว่าไม่นับนะถือว่าไม่นับ
ไข่มุกน้องเป็นไงบ้าง
นุ่มมาก
ใช่
คือมันร้อนไงตั๊ก
เพราะบางเจ้าเราเคยกินนะไข่มุกนะโอ้โหข้ามวันอีกวันยังไม่ขาดเลย
อันนี้นิ่มมากกินแล้วแบบเคี้ยวแล้วแบบอร่อยไข่มุกหมดแล้วไอ้นี่ได้ไหม
ไข่หมา
สาคูเม็ดใหญ่
คุณแม่ เล่นมุกใช่ไหมคะ
แหมใครจะไปกินไข่หมาไอ้บ้า
งั้นพ่นมีคนอยากพ่นไฟอยู่ข้างๆเนี่ย
กด
บิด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 ป้า
แล้วกดต้องให้เป็นตั้งฉากนะครับใช่
ตั้ง
ฉาก
พวกเรา
ไม่ครับนอนตั้งฉาก
นี่นะลูกนะ
ใช่ครับ
พวกเรา
เอาตัวใครตัวมันด้วย
กดเลยครับกด
ลงไปกดกดกด
อาจจะเปิด
ดีดี
เอาเลยเจ๊เอาเลยเจ๊เจ๊อีกนิดนึงเจ๊
ทำไมไฟไม่ลุกอ่ะ
พอพอ พอ แม่
ตื่นเต้น
แล้วพ่นมาตรงนี้ผมยิ่งเหลือน้อยอยู่ด้วย
คุณผู้ชมค่ะเต้ยเขาไม่ได้ให้ลูกค้าทุกคนเข้ามาทำอย่างนี้นะวันนี้เราขอทำจริงๆถ้าอยากทานเนี่ยต้องไปในสาขาที่เขามีอย่างเช่นเดอะมอลล์โคราชแล้วตรงไหนอีกลูก
หัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ
หัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ
แล้วก็มีประจำปีแฟรนไชส์ครับอยู่หลายจังหวัดตอนนี้ที่เปิดจริงประมาณ40 สาขาแล้วแล้วก็ที่
เขาทำ6-7 เดือนเขามีแฟรนไชส์เพียบ
ใช่ใช่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดต่อน้องขายแฟรนไชส์น้องก็มีแฟรนไชส์ให้เลือกด้วย
เดี๋ยวที่เรากินของเขาเราก็ต้องนิดนึงนะเขาอุตส่าห์ทำให้เรากินอ่ะเราต้องเอาป้ายเขามาตั้งสักนิดนึง
นี่นี่เฮ้ยป้ายน่ารักอะเต้ย
ดูดิสีสวยไอ้ลาวานี่สวยจริง
แบบ หนูยังอายุไม่ถึง30เลยหนูมีตังเก็บเป็นหลักล้านอ่ะหนูมีวิธียังไงอ่ะ
แต่คุณแม่คะเขามาจากครอบครัวที่ติดลบด้วยนะ
จริงเหรอ
ครับ
เล่าสิเล่าสิ
จริงๆตอนจบใหม่ๆครับเป็นลูกชายคนเดียวแล้วพ่อแม่ก็เหมือนส่งให้เรียนคนเดียวเงี้ยครับแล้วก็จบมาก็
มีพ่อแม่มีลูกกี่คน
มี4คนนะครับมี4คนมีพี่ผู้หญิง2คนผมเป็นคนที่3แล้วก็น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ทุกคนเป็นผู้หญิงหมดเลยยกเว้นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บ้านก็คาดหวังว่าลูกผู้ชายต้องได้เรียนน้องๆกับพี่ๆคือต้องหยุดเรียนในวันที่ที่บ้านเจอวิกฤต
ครับก็ ประมาณว่าแม่คือถ้าผู้หญิงเรียนเนี่ยครับแม่จะเป็นคนแบบสมัยก่อนคือแม่จะไม่ให้ผู้หญิงเรียนเพราะว่ากรณีที่ไปมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยครับแกก็แบบว่า
เดี๋ยวก็แต่งออก
ใช่ใช่เงี้ยครับผมเรียนที่อีสานนะครับจบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ค่ะ
จบมาได้แม่มีหนี้อยู่ประมาณ 300,000เนี่ยครับ
เป็นหนี้ที่เกิดขึ้น
จากส่งผมเรียน
โธ่
ใช่ครับแล้วแม่ก็ไปยืมดอกมาครับประมาณนั้นตอนนั้นผมจบมาผมจำได้บ้านผมเป็นกระต๊อบเอง
โอ้ย
จริง
ๆแล้วหนู
มันก็เลยทำให้แบบ มีแรงผลักดันสู้ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนเราก็โดนหลายๆคนนินทาว่าอะไรเงี้ยครับว่าให้แม่อะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็
ตราหน้านะ
ใช่ครับเราก็เลยเหมือนแบบ จริงๆอยากเป็นครูแต่ว่าครูอะเงินเดือนน้อยแล้วไม่รู้ว่าจะสอบติดตอนไหนก็เลยมาเลือกตอน final สุดท้ายตอนม.6 อะครับคือเราก็ไปทำงานโรงงานสับปะรดที่บ้านแล้วด้วยเพราะว่าผมอยู่ประจวบ ก็โรงงานสับปะรดพี่ๆเขาจบมาก็เงินเดือน10,000 20,000มันก็ทำให้เราสร้างฐานะได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งใจว่าจะเลือกเรียน food science ให้จบแล้วก็เอาดีให้ได้ครับจบเสร็จก็ทำงานอยู่ในแวดวงโรงงานอาหารครับประมาณ 4-5 ปีหลังจากนั้นก็ออกมาพลิกผันตัวเองสอบกฎหมายอาหารได้สอบเป็นหลายๆอย่างได้ก็ตามบริษัทตัวเอง
นี่ไงมันเป็นที่มาของ ไม่สูงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยันเพราะฉะนั้นเต้ยรู้ตัวเองว่าถ้าฉันต้องทำอะไรเพื่อครอบครัวฉันต้องทำทุกอย่างเบิ้ลเป็นหลายเท่าวันนี้พ่อแม่ว่าไง
แม่ก็ภูมิใจครับก็คือแต่ก่อนจะไม่มีเลยจนก็มีครบทุกอย่างหมดแล้วมีบ้านมีทุกอย่างมีรถอะไรเงี้ยมีทุกอย่างตามที่ให้พ่อกับแม่อะไรเงี้ย แต่แม่ก็จะบอกว่าพักมั่งนะอะไรเงี้ย
เหรอท่านเอ่ยปากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูทำไมทำงานหนักเลยสักขนาดนั้นนะเต้ยอ่ะ
ผมคิดว่าผมไม่ได้มีแค่พ่อแม่ต้องดูแลไงแต่ผมต้องมีพี่น้องที่ไม่ได้เรียนดูแลด้วยผมก็เลยคิดว่าผมก็จะ
เสียสละ
ทำให้ดีที่สุดใช่ครับ
เขาตอบ
เสียสละให้เราตอนนั้น
มีใครขายชานมไข่มุกของหนู
พี่สาวอะไรเงี้ยขายปะ
มีไหม
มีสาขาหัวหินให้พี่สาวครับ
ทำให้พี่สาว
ใช่พี่สาวคนที่สอง
มีสาวอีกคนนึงวันนี้บ่นอยากกินชานมไข่มุกแต่เช้าเลยน้องหมิงค่ะ อยากกินอะไรหมิงอยากกินอะไร
อยากกินชานมจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าชานมไข่มุกเนี่ยมันฮิตมาตอนเราเด็กๆนะใช่ไหมคะทำไมถึงมาทำอีกอะคะ
พอดีผมคือตอนกลางคืนเวลาหลังจะเลิกงานผมจะดูในเรื่องธุรกิจอาหารหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนำเข้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปรากฏว่าเทรนด์ชานมไข่มุกมันแรงมากคือคนยังกินตลอดโดยเฉพาะผู้หญิง ก็เลยคิดว่าทำมาขายเล่นๆก่อนครับพอขายเล่นแล้วลูกค้าที่มากินจากเราเนี่ยเขาก็มาขอซื้อแฟรนไชส์จนเรา ก็ก่อตั้งเป็นแฟรนไชส์ตังชา
นี่ไม่เล่น
ไม่เล่นเลยมีแฟนชงแฟนชาย
ถูก
สังเกตไหมในยุคนี้ว่าคนเราไม่ได้ทำแค่อาชีพเดียวแล้วนะจะต้องมี
burn หนูจะ burn ใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นแบบเมื่อกี้เห็นพี่สุทำแล้วแบบ
ใช่แล้วนางส่งไฟมา
ไม่เป็นไรครับมันจะเป็น
ตั้งอย่างนี้
แค่นั้นเลยเหรอ
โอ้ยลุ้นกันทั้งซอย
จริงมันเป็นแก๊ส safety ครับไม่มีปัญหาอะไร
การทำสองอาชีพเราก็ต้องแบ่งเวลา
บอกว่าใครที่ทำเป็นแบบว่ากินเงินเดือนประจำอ่ะก็สามารถที่คุณแบ่งเวลาบริหารเวลาเป็นทำอาชีพเสริมอีกได้แล้วดนตรีเราเนี่ยเล่นดนตรีเนี่ยนะกลางคืนทำงานบาร์โฮส
ใครจะไปเที่ยววะใครจะไปเที่ยวได้ไงวะตั๊ก
บางคนฟันยังฟันปลอมอะไรกันนี่
แหม่ทำงาน
เอาชิม
ค่ะอันนี้
คุณผู้ชมค่ะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของคนทำมาหากินนะคือตั้งใจทำงานสองอาชีพและได้ดีทั้งสองอาชีพ เป็นไงลูก25หวานไหม
อร่อยมาก
น่าจะไม่หวานเลยอ่ะ หนูมาแซงคิวเขา หนูมาแซงคิวเขาเขาทนไม่ได้เขาไปกินกับพี่ตั๊ก
พี่ไฮมากินกับหนูนี่
ตอนนี้ขอบคุณเต้ยก่อนเต้ยครับขอบคุณครับขอบคุณเต้ยมากคุณผู้ชมขาฝากร้านชานมไข่มุกภูเขาไฟตังชาไว้ในอ้อมใจด้วยหนูกินไปนะเดี๋ยวหนูทำงานใช้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ช่วงหน้าคนนี้มาชดใช้กรรมกับเราสักครู่เดียวค่ะ หนูกินตังชาของพี่ไปแล้วหนูต้องทำงานชดใช้พี่นิดนึง
ได้ค่ะยินดีค่ะเพราะเมื่อกี้กินเยอะมาก
เป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียมของเรานะคะถ้ากินอะไรของเราไปเราก็ต้องชดใช้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
มิงเป็นคนหนึ่งที่ต้องทำบุญเห็นภาพนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานึกอยากกินอะไรมันเลยได้ดังฝัน
จริงนะคะพี่ทำบุญบ่อยเนี่ยจริงๆติดมาจากคุณแม่คือคุณแม่เนี่ยสอนเหมือนเพาะบ่มมาตั้งแต่เด็กๆคือเวลาไปโรงเรียนเนี่ยค่ะคุณแม่จะให้ใส่บาตรทุกเช้าตอนไปโรงเรียนแล้วก็แม่จะพาเข้าวัดทำบุญตอนนี้ทุกวันนี้หมิงก็ยังใส่บาตรอยู่ทุกวันก็ต้องบอกเวลาทำบุญเนี่ยเวลาไปทำทีเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแต่ที่ร่มนะคะกลางแจ้งเดินเวียนเทียน
เห็นหนูถ่ายรูปมาลง
เที่ยวลูกอันนั้นเที่ยว
ไปเที่ยวไปอะไรดูแดดแรงหนูไม่กลัวบ้างเลยเหรอ
คือเมื่อก่อนนะกลัวมากแต่ว่าพอทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มมาเจอกีฬาที่ชอบมาเจอกิจกรรมที่ชอบไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี jet surf flyboard ที่มันบินเป็นไอรอนแมนนะคะแล้วก็
กิจกรรมดูสวนทางกับบุคลิกหนูมาก
ใช่อย่างดำน้ำอย่างเงี้ยเราอย่าคิดว่าไม่ดำว่าไปโดนใต้น้ำไม่ใช่ดำมากๆแต่พอทีนี้เนี่ยความดำมากับเราก็ยังโชคดีไปนะคะแต่ถ้ามันมาพร้อมฝ้าแดดหรือว่าจะเป็นกระจุดด่างดำแต่ของหนูเนี่ยไปปุ๊บมันเป็นปื้นแล้วพอปื้นเนี่ยนะคะมันเป็นปื้นเป็นปีกผีเสื้อแบบนี้เลยเป็นฝ้าแดดค่ะแล้วพอตอนที่เป็นเนี่ยเรายังไม่คิดว่าเราเป็นฝ้าแดดเพราะว่าเรายังเด็กอยู่เรานึกว่ารุ่นแม่ๆถึงจะเป็นกันแต่พอทีเนี้ยพอล้างหน้าปุ๊บแล้วไปถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะพุ่มกับเรียกสั่งคัดมาเลยบอกว่าทำไมหน้าแก่หมิงก็บอกว่าหน้าแก่ไงมันแก่เพราะว่าหมิงใช้รองพื้นกลบหนาพอมันกลบหนาปุ๊บเนี่ยมันยิ่งดูแก่เพราะหน้าเรามันหนาใช่ไหมคะ
หนูทำยังไง
คือคุณแม่เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเคยเป็นมาก่อนแล้วเป็นหนักมากถึงขั้นต้องใส่แมสปิดหน้าค่ะใส่แว่นตาใส่แมสใส่หมวกทุกอย่างเพราะว่าเขาไม่กล้าเปิดหน้าให้ใครดูแล้วคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมแบบหมิงเลยคุณแม่เนี่ยแค่ขับรถไปรับไปส่งหมิงแค่นั้นเองอะแต่ด้วยไอแดดในรถจากนอกรถอะค่ะมันมาปะทะ หน้าเป็นฝ้าตั้งแต่หน้าผากอะค่ะฝ้าแดดยันจมูกสันจมูกปีกผีเสื้อแบบนี้คือทั้งหน้า แล้วทำให้หน้าแม่เนี่ยดูหมองคล้ำมาก พอทีนี้คุณแม่ก็เลยไม่มั่นใจ แต่คุณแม่มาตามรายการแบบเนี้ยก็เลยมีคนหนึงเนี่ยมาแนะนำให้คุณแม่ใช้ทามเม่จริงๆอะต้องบอกว่าคุณแม่เคยโดนหลอกหลายต่อหลายครั้งแล้ว เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนหลอกเหมือนคุณแม่เลย เขาจะไปใช้ครีมผีบอกกัน ก็คือแบบทา3วัน7วันเห็นผลมิงพูดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ขอให้เชื่อสักทีเถอะ
อันตรายมาก
มันอันตรายมาก
แล้วมันกลับมาอีกทีนี่แน่นเลยนะแบบนั้น
แล้วมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยพังไปตลอดชีวิต
มันหายแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว
ใช่
แต่พอเราเลิกใช้มันจะกลับมาเป็นอีก
มันไปกัดหน้าเรา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกต้องสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นฝ้าแดดให้นึกถึงทาเม่เพราะว่าอะไรเพราะทาเม่นะคะ จะไม่ใส่สารประหลอดและใส่สารสเตียรอยด์อะไรเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาฝ้าแดดอยู่ รอยหมองคล้ำที่หน้าหรือรู้สึกว่าหน้าดำหน้าคล้ำไม่อยากไปพบปะผู้คน จดไว้เลยค่ะ 021263030
ตอนนี้เลยนะ
จดไว้เลย 021263030 เบอร์นี้เบอร์เดียว
จดไว้ในใจก่อน
จดไว้ในใจก่อน
ขอดูเนื้อครีมก่อนน้องหมิง
ได้เลย
ทุกครั้งที่มาคุณผู้ชมค่ะ เราจะต้องขอน้องทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะ
พี่ไอมีโอกาสได้ใช้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เคยไหม
นี่ให้ดูนะคะทาเม่นะคะจะเป็นตัวใสๆแบบนี้นี่ให้ดูนะคะเป็นมาร์คล่องหนแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่
มาร์คล่องหน
บอกหลับบอกหลับ
แบบนี้
บอกหลับบอกหลับ
นะคะ แล้วพอทีนี้เนี่ยเวลาเราทาไปพี่หนุ่มแหม่มรู้สึกไหมคะว่าเขาจะซึมไปเร็ว
เย็นๆเนาะเย็นๆนะ
มาก แล้วเขาจะไม่ทำให้
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ผิวเรา เหนอะหนะ
อันนี้ก็คือมาร์กอะนะ
มาร์ค
มาร์ก
ก่อนนอน
มันไม่ใช่มาร์กเหมือนเมื่อก่อนมีสีดำสีขาวอะไรงั้น
ไม่ใช่ ถึงบอกว่าเป็นเรียกว่ามาร์คล่องหนสามารถมาร์คได้ทุกวันเขาจะไม่ทำให้ผิวหน้าเราระคายเคือง
ต้องล้างออกไหม
ล้างออกตอนเช้าค่ะพี่หนุ่มแหม่ม
มาร์กทิ้งไว้เลย
ใช่มาร์ค
คือมาร์กแล้วก็นอน
นอนคือโบกหลับ คือทาปุ๊บแล้วก็หลับข้ามคืนมาเลย แล้วก็ล้างตอนเช้า
ก่อนนอน
ก่อนนอน
แล้วไม่เลอะหมอนด้วยเคยใช้
ใช่ไหมพี่ไฮก็เคยใช้ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม คือคนในวงการบันเทิงใช้กันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชมพู่ก่อนบ่าย
พี่ก้องปิยะ
พี่ก้องปิยะใช่พี่ไฮก็ใช้หมิงเนี่ยใช้มาประมาณ 3 ปีแล้ว คือบอกว่าใช้มานานทำไมถึงอยากจะย้ำว่า 3 ปี เพราะว่า
เขาขี้แพ้มากเลย
อุ้ยขี้แพ้จริง
เมื่อกี้นั่งอยู่ในทำผมอยู่นะอันนู้นก็ใส่ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็ใส่ไม่ได้อันนั้นก็ใส่ไม่ได้ช่างเลยบอกโอ้โหทำไมแพ้เยอะอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าแพ้จริง ๆ อย่างล่าสุดเพิ่งไปทำทรีทเมนต์มาก็แพ้ คือเราไม่รู้แพ้ตัวไหน แต่คือทำไม่เคยทำให้หมิงแพ้เลยนะคะ เวลาหมิงไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดแบบนี้หมิงบอกได้เลยว่าหน้าหมิงรอดเพราะทำแม่จริงเพราะเวลาหมิงไปต่างประเทศเนี่ยหน้ามันแห้ง อากาศเขามันร้อนแห้งไม่ร้อน
หนูก็โบกทับไว้เลย
แบบ หมิงโบกแบบตื่นเข้ามาเข้าห้องน้ำหมิงก็โบกอีกรอบอะคือแบบว่าใช่ค่ะ
ก่อนนอน
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้ผิวเราชุ่มชื้น เพราะว่าสำหรับทาเม่นะคะ เขาจะมีนวัตกรรมที่จดลิขสิทธิ์สำหรับทาเม่โดยเฉพาะ นั่นก็คือ X50 Pure White นะคะ นวัตกรรม Cosmetic Drone นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยดักจับปัญหาที่คุณเป็น ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดกระจุดด่างดำตรงไหน เป็นตรงไหนโบกตรงนั้นนะคะ เขาจะไปจัดการปัญหาให้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ยังจะมีอควาไท 5,000 ตัวนี้จะทำให้คุณผู้ชมนะผิวอิ่มน้ำนะจะทำให้แบบว่าแต่งหน้าติดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรายังมีผู้ใช้จริง นะคะ ที่เราได้แบบว่าคัดสรรแล้วก็จริง ๆ ต้องบอกว่าเกือบทุกคนอ่ะจริง ๆ เหมือนเข้าโครงการอ่ะเอาทุกคนมาทดสอบ แล้วผู้ใช้จริงเนี่ยจะส่งรูปมาให้เราดูตลอดเวลา
อัปเดต
อัปเดตว่ามีการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่ใช้จริงจะมีผิวหน้าที่ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์
ค่ะ
นะคะน่าจะสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยจะทำให้แลดูจางลงเขามีสถาบันเป็น Control Asia นะคะเขาได้ทดสอบให้นำผู้ใช้จริงมาทดสอบนะคะ ว่าเห็นผลจริง
ว้าว
มีขนาดนี้โปรเถอะ
ใช่ไหมคุณแม่ ๆ ที่ดูรายการผู้หญิงทำมาหากินอยู่นะคะ รีบหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะคะ เบอร์ที่หมิงบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อีกทีได้ไหมลูก
021263030 เบอร์นี้ถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามานะคะ จากราคาปกติกระปุกละ 3,850 บาทนะคะ วันนี้หมิงลดให้เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ
3,850 บาทไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
เหลือ 2,990 บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากได้มากกว่านั้นนะคะ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะ แล้วก็หรือว่าหยิบมือถือ capture หน้าจอได้เลยเผื่อจะฟังกันไม่ทันนะคะ
ค่ะ
กดมาที่นี่ค่ะ 021263030
ตอนนี้เลยนะ
จดไว้เลย 021263030 จาก 1 แถม 1 นะคะ
อ่าฮะ
มิงแถมให้เพิ่มไปเป็น 1 แถม 2
เฮ้ยเฮ้ย
เท่ากับได้3กระปุกเลยทีเดียว
เบยไม่ได้นะ บางคนอาจจะนั่งแบบ เอ้ย เดี๋ยวให้มันจบก่อนแล้วค่อยโทรก็ได้
ไม่ทันนะ
ถ้าจบแล้วโปรก็จบกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เฉพาะในรายการตอนนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้นตามหมายเลขที่น้องหมิงบอกเมื่อสักครู่นี้
ใช่
สิทธิ์1แถม 2 ที่ 021263030
วันนี้อร่อยทั้งชานมไข่มุกแบบพ่นไฟ ได้ทั้งเรื่องราวดีๆ จากน้องหมิงด้วย พบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวัน
ศุกร์
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงทางช่อง one31 นะคะอ่ะคำคมค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราต้องมีคำคมจากคุณไฮอภพรนครปฐมค่ะ
ถ้าอยากรวย อย่ามัวแต่ฝันทำงานเท่านั้นถึงจะรวยจะหนู
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ